สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ขู่สู่คุณพบปอกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพอกันในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาหกเจ็ดจ้า คลิปนี้เป็นตัวเลขของลุงทรงเด้อค่ะ เลขออกปุ๊บเพิ่นส่งมาให้ปั๊บเลยจ้างวดวังหันหกสองเก้าเข่าสองหกหกสองเลขวิ่งเพิ่นแตกสนั่นทั้งหกทั้งเก้าเลยจ้า ผู้ใดโศกผู้ใดมันก็ดีใจนำเด้อค่ะ ผู้ใดบ่โศกบ่หมานบ่เป็นหยังค่ะ สู่ต่อเนาะค่ะ ก็ย้ำเหมือนเดิมทุกคลิปทุกวิดีโอเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องจ้าหยิบยกมาให้เป็นแค่แนวทาง ทางลุงทรงเพิ่นกะบ่ได้สะดวกให้สาวบานาสัมภาษณ์เนาะแต่เพิ่นกะหยิบยกเอาตัวเลขส่งมาให้สาวบานานั่งเว้าแว่ๆแว่ๆสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟัง กะนั่นล่ะค่ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเนาะค่ะ เพราะว่าเลขลุงทรงนี่แตกบนแตกล่างกะมีเห็นมาแล้วเด้อค่ะกะถือว่าแม่นอีหลีจ้ะ เดี๋ยวจังใดคัน เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรติดต่อหรือว่าจังใดเดี๋ยวสาบนาสิลองถามเพิ่นเบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่าทางสาบนากะถามเพิ่นแล้วเพิ่นบ่สะดวกให้สัมภาษณ์แต่ว่ากะ ส่งตัวเลขให้สาบนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังอยู่กะบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเนาะค่ะเปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะ ถือติดกันคือเก่าล่ะพี่น้อง เอาค่ะบ่เว้าหลายใหญ่ไป ไปเบิ่งตัวเลขจากลุงส่งเลขวิ่งเงินแสนในงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันจ้า จ้าลุงส่งเพิ่นส่งมาให้มือนี่สดๆร้อนๆจ้า สามนาก็เลยฟ้าวเอามาหยิบยกพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ค่ะ เพื่อว่าจะไปหาจับฉลากกินแบ่งเนาะเพราะว่าเลขสามตัวเพิ่นนี่ บางครั้งเนาะค่ะ เข้าสามตัวท้ายเนี่ยค่ะ สามตัวเพิ่นให้มาสามตัวท้าย ฉลากกินแบ่งก็มีจ้ะแล้วก็เลขเพิ่นนี่ก็สามารถไปจับไว้เลยค่ะต่อยไว้เลยได้จ้ะไปกลับน้ำเด้อจ้ะนี่ค่ะ วันศุกร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดแนวทางรัฐบาลไทยลุงส่งเนาะค่ะ วิ่งนี่ให้สองกับเก้าเด้อพี่น้องบนล่างกลับด้วยจ้า จับคู่ให้มีสองห้า สองเก้าเจ็ดสอง เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าสามจ้า มีเจ็ดหางค่ะงวดนี้ สำหรับสามตัวเนาะค่ะเลขสามตัวนี่ลุงทรงให้มาคือ เจ็ดสองห้า แปดเจ็ดสอง หนึ่งเก้าหกแล้วก็เจ็ดเก้าห้าจ้า เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเพิ่นว่าเนาะค่ะโชคดีร่ำรวยปังๆลุงส่ง เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวสาบนาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วก็ นำสถิติงวดเก่ามาเปรียบเทียบให้แคปหน้าจอพร้อมเด้อค่ะ เดี๋ยวไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดๆจ้า จ้ะ ลุงส่งเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาหกเจ็ด วิ่งสองกับเก้าเด้อค่ะบนล่างเนาะไปกับน้ำพี่น้องสองห้าสองเก้าเจ็ดสองเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าสามจ้ะแต่ทางลุงทรงเพิ่นให้เน้นๆคือสองห้า เจ็ดสองเก้าห้าแล้วก็เก้าหกจ้ะเน้นไว้สี่หางเด้อพี่น้องอย่าลืมไปกลับพร้อมจ้า สำหรับเลขสามตัวเจ็ดสองห้าแปดเจ็ดสองหนึ่งเก้าหกและเจ็ดเก้าห้าจ้า เน้นทุกหางเด้อจ้ะสำหรับเลขสามตัว เดี๋ยวจิเปรียบเทียบสถิติงวดเก่ากับงวดใหม่เบิ่งจะได้แคปหน้าจอจ้ะ เอาค่ะแคปหน้าจอเนาะค่ะ งวดเก่ากับงวดใหม่สาวนาก็เขียนเปรียบเทียบให้อยู่จ้ะ ก็พิจารณาเบิ่งค่ะ สำหรับเลขวิ่งเพิ่นนี่ขอบอกเลยว่าสุดยอดค่ะงวดนี้ก็ถึงหกถึงเก้าค่ะเก้าไปหลักร้อยหกมาหลักสิบเนาะจ้ะ ก็ถือว่าสุดยอดค่ะหกสองเก้าสามตัว บ่ตรงพี่น้องกะถ้าผู้ใดอ่าหมุดขีดินแก่นไว้กะสิพอได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ ค่ะ กะตามนี้เลยจ้า แคปหน้าจอเด้อค่ะเพราะว่าต้องแต่ต่องวดค่ะย่าน เอฟ ซี ลืมเนาะค่ะ ย่าน เอฟ ซี ลืมแล้วก็สิจำบ่ได้อ่ากะ ถ้าฉลากกินแบ่งมาก็ฟ้าวไปจับไว้ก่อนก็ได้จ้ะ เบิ่งแล้วนี่ เพิ่นติดเลขเก้าเด้ค่ะงวดนี้ ก็เอาล่ะค่ะตามนี้ล่ะเนาะค่ะเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเนาะค่ะผู้ใดมักเนาะค่ะเก้าสามสองเก้า ค่ะ เก้าก็อาจสิมาอีกเด้อพี่น้อง หกนี่ก็บ่แน่จ้ะ ก็พิจารณาเบิ่งนี่เก้าหกนี่มักอยู่ บางหันมันออกเก้าหกสองก็บ่แน่เด้ค่ะมันอาจจะเอาเก้าหกนี่มาไว้ทั้งหลังก็ได้ เนาะเอานี่ก็วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งค่ะ เอาพี่น้องมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งกริ๊งเปิดค่าการมองเห็นจ้า หรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน เอส ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code ค่ะนี่ละค่ะในต้นคลิปนี้ค่ะสามารถแอดมาเว้ามาฝากมาตอนกันได้เด้อค่ะ บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะค่ะ เลขมีที่มาเลขบอกบุญ เนาะค่ะก็สามารถ ทักทายตาม ไอ ดี ไลน์มาค่ะ เดี๋ยวสาวบานา จะทักทายกลับเด้อค่ะฝากขอความไว้ก็ได้ สาวบานาบ่มีไลน์กลุ่มเด้อมีแต่ของไลน์กลุ่มออีกแล้วก็เซียนบุรีรัมย์คนฝันแม่นๆค่ะไลน์ส่วนตัวทางรัฐบาลไทย บ่มีจ้ะ กะตามนั้นเนาะค่ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจมื้อนี้ก็ตรงกับวันพระเนาะค่ะ สิบห้าค่ำพี่น้องค่ะจังใดกะไปใส่มาใส่กะขับรถระมัดระวังเด้อค่ะคนเดินสายเฮ็ดบุญหลายค่ะผู้ใดเข้าวัดเข้าวาทำบุญมื้อนี้ก็อนุโมทนาสาธุบุญนำก็ขอให้มีบุญหนุนกันเนาะค่ะพี่น้องบอกเลขตัวใดก็ให้สาบนาบอก เอฟ ซี แฟนช่องสืบสู่ขู่สู่คุณให้มีบุญสัมพันธ์ค่ะให้บุญจองกันเนาะค่ะเอาคลิปนี้บ่เบาหลายใหญ่ไปค่ะในวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนสองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด สาวนาขอพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ